Four four five ยัดลายจะแมวเท้า forty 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 five ยาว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  안녕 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 안녕하세요。这是个人一点变化，那是个人一点何子在，中国人错误的这个道，你把那把把不对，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 把不对。กูด่าแล้วมึงต้องทำท่าทาง
ไปที่ไหนมาวะ
ต้องด่าแบบไม่ธรรมดาเลยเหรอ
ด้วยนะ เออต้องแบบ lip sync เลยนะ
มึงพูดเลยเดี๋ยวกูทำปากเลยภาษาอะไร
ทำไม
อะไร
จะเอาไงว่ามา
ยืนเฉยๆยืน
เออ
ฟังกูนะ
เฉย
มึงฟังกู อีเปร
ๆเออเออ
ตา
แม่งลากยาว
อีเปรตาคนอย่างมึงเนี่ยนะมีผัวคนเดียวเนี่ยผัวคนเดียวเนี่ยต้องมาแย่งคนอื่นเขาไม่มีน้ำหน้าจะไปหาผัวที่อื่นได้ยังไงวะนะผัวเขาก็มีเมียอยู่แล้วก็คือแม่ของกูแม่ของกูเนี่ยคือผัวของพ่อพ่อของกูเนี่ยคือผัวของแม่กูเขาคลอดกูออกมามึงจำเอาไว้ด้วยนะมึงจำเอาไว้ด้วยว่าพ่อกูเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะเว้ย
เฮ้ย
นี่คนอย่างมึงเนี่ยด่าเป็นภาษาไทยเนี่ยคงไม่สะใจแล้วเว้ยกูจะด่ามึงเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเลยนะ
ๆอะ
อังกฤษอังกฤษอ่ะ
อังกฤษเหรอยังไงวะ
ฮัลโหล ฮัลโหล อีเปียฝา
โอ้โหมีเบลฝาด้วย
อีเนี่ยคือคำด่าของประเทศเขา
ครับ
อีเปียฝาสวย stand for the dance call one one ten forty five forty four forty five ยัดลายจะแมวเท้า forty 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 five ยาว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 
เออ
ใครมาด่าก็ไม่ได้มาร้องเพลง มึงก็บ้าจี้ตามมัน
เป็นปีเตอร์
โอ้โหมึงเป็นพี่อีทโปรไฟล์อยู่
เฮ้ย
โปรไฟล์
เฮ้ย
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 ไม่
สองภาษาแล้ว
คนอย่างมึงเนี่ยนะกูจะบอกให้แค่ภาษาอังกฤษจะด่ามึงคงไม่พอหรอกกูจะด่ามึงเป็นภาษาเกาหลี
โอ้โหแม่งมีเกาหลีด้วย
ทำไงเกาหลี
เกาหลี
เต้นเก่ง
เต้นเก่ง
แต่เต้นไปด่าไป
เออเป็นบอยแบนด์เกาหลี
เออ
안녕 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 안녕하세요。这是个人一点变化，那是个人一点何子在，中国人错误的这个道，你把那把把不对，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 把不脑，不是นะมึงจำไว้พ่อคุณป่วยพ่อคุณป่วย
ไปที่ไหนมาวะ ภาษาอะไรวะ
พ่อคุณป่วยพ่อคุณป่วยนี่นำเบลหวานี่พ่อของกูนะนับเบลหวารู้สึกเนาะนี่ก็เดือดพ่อคุณป่วยเนาะนี่สิ่งที่เหนือว่าพ่อคุณป่วย
ไปญี่ปุ่นเลยดีกว่าอะไรก็ก็ป่วยเลยนะ
พ่อขุนไกร
อ๋อ พอผู้ป่วย
พอกูกู 我怎么
เมื่อกี้เกาหลีเหรอ
พอผู้ป่วย
啊，
มาญี่ปุ่นแล้วนี่มาญี่ปุ่น
เออ
เฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยมันเริ่มจะโกรธแล้วเว้ยเฮ้ยมันเริ่มจะโกรธแล้วมึงทำดีว่ะ
อย่างเรียบร้อยด้วย
ให้ด่ามัน
ไอ้ไก่ไปดูอะไรมาน่ะ
นี่ไง
มันร้องทรมานเลยนะ
อีคือกับอีไตเนี่ยแปลว่าเจ็บปวด
อะไร
อ๋อเจ็บปวด
ไปหามาแล้วด้วยความสงสัยของกูอ่ะ
ตั้งแต่ด่ามาเจ็บมากเลยค่ะคุณพี่คำ
เจ็บปวด เจ็บ
เออ
นี้
กูต้องด่าให้เจ็บ
หมดยัง
อืม เหลือนี่แล้วอินโด
โอ้โห
เรื่องเพลงอินโด
อินโดนีเซีย
มึงนี่ได้หลายภาษาเหลือเกิน
เมื่อกี้ทำยังไงนะอินโดอ่ะ
เอ้า กูคนมีความรู้นะเว้ย
อ๋อ
อินโดนีเซียมึงต้องรำนี่มึงมึงรำแบบอินโดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้กาองค์เข้าเลย
แววตากูลงมาดิ โอ้ย
นี่
เอาภาษาง่ายๆเออ
มึงด่าหลายภาษาแล้ว แม่งเสื้อม่วงยังหลับอยู่เลย
เขาพักสายตา
เอาไปเปล่า
เดี๋ยวก็ต้องตื่นตอนกูเลิกเดี๋ยวตอนเลิก
ด่าเป็นอินเดียเลยไป
โอ้ยอินเดีย
โอ้โห
อีนี่ตื่นอีนี่ตื่น ตื่น
อันนี้แปลว่าอะไรนะ
กูเรียกแม่แม่จ๋าตื่น
อ๋อ
ก็หันไปทางเปลวฟ้าดิ
อืมไม่แพ้
ทำไมสู้ได้เปล่า
โอ้โห
ฮะ
แหม
เงียบเลยยืนอึ้งเลยเว้ยสุดยอดนะไอ้ไก่
มันด่าอะไรภาษาเลย
ทำไมฮะ นึกว่ามีความรู้อยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ
ทำไมอ่ะ